ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้พบกับ อ่าช่อง อีกรอบนะครับ ก็จะเจอรถสวยๆอีกคันนะครับ คันนี้นะครับรถ อ่าอาจจะเคยลงเป็นช่องไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราทำให้ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ทำใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งคันนะ ทีนี้เอามาลงให้ใหม่ชมกันอีกทีนะครับ รถสภาพสวยๆเลยนะครับ ผม ให้ดูรอบคันนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนแม็กให้ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพคุ้มมากนะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับให้ชมกันอีกทีนะ ดูรอบคันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เปลี่ยนแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมยางให้สวยเลยนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถสภาพสวยมากๆครับ นะครับก็ ภายในสวยเหมือนกันหมดทุกนะครับทุกอย่างนะครับอันนี้เราให้ดูกันนะครับ นี่รถสวยๆเลยนะครับ ทรงหล่อๆจัดทรงใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับรถ พร้อมใช้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ ทักอ่าส่วนตัวมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับโทรมาได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้สีนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเงาฉ่ำทั้งคันนะครับสีเขียวเดิมโรงงานนะครับผม บอกเลยว่าคันนี้ สวยจริงครับตัวจริงสวยกว่าในวิดีโออีกนะครับผมนี่ครับ ให้ชมกันเลยนะครับผมสวยๆเลยเดี๋ยวไปชมภายในนะครับ นี่ครับภายใน นี่นะครับ ภายในนะครับเบาะใหม่ๆเลยนะครับผม ใหม่ๆนะครับ เบาะฟูๆเลยนะครับผมตัวนี้ สภาพสวยๆใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้เบาะนะครับ แน่นๆเลยนะครับไม่มีขาดนะครับ คนนั่งคนขับคนนั่งข้างนะครับ คอนโซลนะครับสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นวิทยุอ่าบลูทูธนะครับผมตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใหม่ๆเลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สวยเดิมๆเลยนะครับพวงมาลัยเดิมทุกอย่างเดิมคอนโซลสวยหมดนะครับ สภาพนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ เท้าแขนครบนะครับผมตัวนี้นะครับ กระดุมเพดานสวยมากนะครับตัวนี้นะครับอยู่ครบ สวยๆเลยนะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับตัวนี้เราไล่ระบบแอร์ล้างระบบแอร์ให้ใหม่ทั้งระบบเลยนะครับผม เปลี่ยนตู้ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับตู้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมตัวนี้ครับ สภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับแผงประตูนะครับ จะหุ้มเป็นผ้ากำมะหยี่มานะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยทั้งสี่บานนะครับผมหุ้มใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับเป็นหุ้มผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นขนนะครับนี่ครับใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ ทั้งสี่บานเลยนะครับหุ้มใหม่ เบาะด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับ ผ้าเบาะอะไรยังอยู่ยังสวยอยู่นะครับตัวนี้นะครับ เบาะ ฟูๆนะครับแน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ ใหม่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ สวยจริงนะครับตัวนี้ รถพร้อมใช้มากๆนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับแผงประตูนะฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ หุ้มใหม่นะครับทั้งแผงเลยนะครับ เบาะก็ยังสวยๆเลยนะครับฝั่งนี้ นะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับวิ่งแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับตัวนี้ มาดูด้านท้ายนะครับผม นี่เดิมๆนะครับผมเดิมๆเลยนะครับไม่คือแก๊สนะครับผมตัวนี้นะครับรอยยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่ครับเดิมสวยๆเลยนะครับผมไม่มีผุนะครับรถ นี่ครับเดิมๆไม่มีผุเลยนะครับผม สวยมากนะครับท้ายเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับยางอะไหล่แผ่นยางอะไหล่ปูพื้นก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะครับเหมือนเครื่องนะครับ ดี สิบหก วาย แปด นะครับผม วี เทค ตรงรุ่นนะครับออโต้นะครับผมตัวนี้นะครับดูได้เลยครับ นี่ คัน หน้าเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ เบาโชคอาร์เคิร์ฟอยู่ครบนะครับ เลขตัวทงตัวถังครบนะครับตรงนะครับเลขเครื่องเลขอะไรครบหมดนะครับตรงหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับผมนี่คานเดิมๆนะครับผม นี่ครับแผ่นเพจและอยู่ครบนะครับตัวนี้นี่ครับ คานหน้าเดิมหมดทุกอย่างนะครับผม รถสวยมากนะครับ เครื่องดีนะครับผมตัวนี้ ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ก็จะมีรถสวยๆมาให้ชมนะครับ เป็นรถ Civic อี เค นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อี เค หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับ ก็คือสีเขียวเดิมนะครับของโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม อ่า เครื่องเกียร์ดีนะครับ เข้าชิดไม่มีรอนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีอ่าหมดเพิ่งหมด หกหก เพิ่งหมดไปเดือนกรกฎานะครับ แต่ถ้าลูกค้าจบยังไงก็เดี๋ยวเราจัดการต่อให้ใหม่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมรถเดิมๆไม่เคยแก๊สนะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะจัดทรงใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กญี่ปุ่นนะครับ แท้นะครับ พร้อมยางนะครับ ปลายปี ยี่สิบสอง นะครับ เพิ่งใส่ให้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยครับ ใช้ยังไม่ถึง ห้าพัน โลเลยนะครับ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยครับ พร้อมยางใหม่มากนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันให้นะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ รถวิ่งใหม่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลเองนะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ที่เราทำให้ใหม่นะครับ ก็คือเราเปลี่ยนระบบไล่ระบบแอร์ให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ให้ใหม่นะครับ ก็คือเย็นเจี๊ยบนะครับ ตัวนี้ไล่ให้ใหม่ เปลี่ยนประเก็นฝาวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ ผม ประเก็นจานจ่ายให้หมดนะครับ อ่า ล้างหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องเช็คแล้วแบตใหม่ยังใหม่อยู่นะครับ ทุกอย่างช่วงลงช่วงล่างยังดีนะครับ ไม่มีดังนะครับ ตัวนี้ อ่า เอาไปนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร อาจจะมี อ่า นิดหน่อย ถ้าลูกค้ายังไม่ชอบตรงไหนก็อาจจะมีเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วรถสามารถพร้อมใช้ได้เลยนะครับ เดินทางไกลได้เลยนะครับ ตัวนี้เราเปิดไปแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับ ดูรถที่สมุทรปราการเทวรักษ์ หรือจะให้เราจัดส่งให้ก็ได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ เรายินดีนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาดูเราก็จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยมาก พร้อมใช้จริงๆครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง ครับผม ขอบคุณมากมากนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ